ทุกท่านอย่างนี้นะครับเรียนพี่น้องประชาชนแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนนะครับพรบนิรโทษกรรมเนี่ยมันมีการรับฟังกันไปหลายรอบแล้วนะครับแต่ว่ารอบนี้เป็นรอบที่เสนอโดยประชาชนนะครับเป็นการเข้าชื่อเสนอกฎหมายตามรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งก็มีการรับฟังความเห็นตามปกตินะครับก่อนที่จะนำบรรจุเข้าระเบียบวาระนะครับ ทีนี้ ผมได้รับการร้องเรียนนะครับในวันที่ 11 และ 12 นะครับว่ามีความผิดปกติขึ้นในเว็บไซต์ซึ่งความผิดปกตินั้นมีหลายประการด้วยกันนะครับ เช่นการต้องกรอกข้อมูลซ้ำหลายรอบถึงจะ submit ได้ นะครับ มีเรื่องความผิดปกติเรื่องของการไม่ต้องแสดงความคิดเห็นเลยแต่สามารถเข้าไปกดโหวตได้ มีความผิดปกติในเรื่องของยอดจำนวนคนที่ เพิ่มขึ้นและลดลงอย่างไม่มีสาเหตุนะครับ จากการสรุปตรงนี้ทำให้เกิดการทวิตขึ้นมาในวันที่ 14 ว่าผมได้สั่งการให้ตรวจสอบความผิดปกติทั้งหมดและตรวจสอบ IP address ของผู้เข้ามาใช้งานของเว็บไซต์นะครับ IP address คืออะไร IP address ก็คือ address ของคอมพิวเตอร์นะครับหรือของ user คนนั้น นะครับไม่ได้เป็นเรื่องของบัตรประชาชน เพราะว่าแต่ละคนที่จะเข้ามาเพื่อจะแสดงความคิดเห็นในเว็บไซต์นี้ได้จะต้องแสดงบัตรประชาชนใช่ไหมครับแต่เราพบว่า มีบาง address นะครับที่มีการใช้งานมากผิดปกติ เช่นคอมพิวเตอร์บางเครื่องเข้ามาใช้ความคิดเห็นมากถึง 5,000 ครั้ง นะครับซึ่งก็เป็นไปไม่ได้ที่จะเป็น พี่น้องประชาชนที่ใช้คอมพิวเตอร์ส่วนตัวหรือว่าเป็น โทรศัพท์มือถือส่วนตัวนะครับนี่เป็นข้อสังเกตซึ่งไม่ได้แบ่งฝ่ายนะครับว่าเป็นการโหวตเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยแต่พบว่าเรามีระบบที่ ตรวจพบเจอว่าถ้าเป็นประชาชนคนทั่วไปจะเจอ IP address ที่มีการใช้งานอยู่หลักสิบแต่มีบาง IP address นะครับขึ้นไปถึง 5,700 นะครับทำให้เจอว่าอันนี้อาจจะเป็นกรณีที่เราพบเจอว่ามีการใช้เลขบัตรประชาชนและเข้ามาใช้งานอย่างผิดปกติได้ นี่คือประการที่1นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของ IP address ไม่ได้เป็นแค่เรื่องความผิดปกติเดียวที่ผมตรวจสอบแต่เป็นการตรวจสอบทั้งหมดทั้งระบบเพราะว่าถ้าพี่น้องประชาชนไม่เชื่อใจเว็บไซต์นี้เราก็กลัวว่าจะส่งผลต่อการใช้งานในครั้งต่อๆไปว่าเราเว็บไซต์ของสภาจะสามารถรับฟังพี่น้องประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่นะครับ ประการที่2นะครับก็คือเราไม่ได้นะครับกล่าวหาว่าประชาชนที่มาแสดงความคิดเห็นนั้นเป็น IO นะครับแต่จากการที่ เราพบเจอความผิดปกตินั้นจำเป็นต้องมีการตรวจสอบต่อไป เพราะพี่น้องประชาชนนั้นต่างเป็นคนที่สามารถคิด สามารถแสดงความคิดเห็นได้อย่างเป็นปัจเจกบุคคล แต่ถ้าเป็นกระบวนการหรือมีการทำให้เกิดการใส่ข้อมูลออกมาเป็นพิเศษ อันนั้นถึงจะเรียกว่าเป็น IO นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าพี่น้องประชาชนจะคิดเห็นแตกต่างกันอย่างไร เว็บไซต์ของทางรัฐสภาจะเก็บความคิดเห็นของพวกท่านอย่างยุติธรรมที่สุด โดยไม่ตัดสินว่าท่านเป็นใคร เป็นพวกไหนนะครับ เข้ามาด้วยจุดประสงค์อะไร ทีนี้หลายท่านอาจจะสับสนนิดนึงนะครับ ว่าทำไมเราถึงไม่ strict หรือไม่สามารถที่จะให้ยืนยัน OTP หรือว่าต้องใช้การเชื่อมลิงก์เข้าไปที่ระบบไทยดีได้ เพื่อการแสดงความเห็นทางกฎหมาย เพราะการแสดงความเห็นกฎหมายครับ เป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญ แต่ไม่ได้เป็นข้อกำหนดทางกฎหมายที่จะทำให้กฎหมายนั้นผ่านหรือไม่ผ่าน เพราะฉะนั้นถ้าเป็นการเข้าชื่อเสนอกฎหมายแบบดิจิตอลนะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าทางกลุ่มเนี่ยอยากจะเสนอกฎหมายใดๆก็ตาม สามารถที่จะเข้าชื่อและรวบรวมตัวกันให้ได้เกิน 10,000 ชื่อ อันนี้สามารถทำด้วยระบบดิจิตอลแต่ต้องมีการยืนยันตัวตนด้วย OTP เท่านั้นนะครับ จะไม่ใช่แค่การกรอกเลขบัตรประชาชนธรรมดา แต่เว็บไซต์การรับฟังความคิดเห็นนั้นเราอยากเปิดโอกาสให้ประชาชนแสดงความเห็นอย่างปลอดภัยที่สุด โดยที่ไม่มีการ register นะครับ เพราะว่าในขบวนการของการแสดงความคิดเห็นเนี่ยยิ่งยืนยันตัวตนมาก ก็ยิ่งไม่ค่อยกล้าจะแสดงความเห็นอย่างตรงไปตรงมานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกว่างั้นเอาเลขบัตรประชาชนก็พอ ซึ่งตอนนี้เราเจอครับว่าเลขบัตรประชาชนของภาครัฐนั้นถูกหลุดไปในมือของมิจฉาชีพจำนวนมากทำให้มีการติดต่อนะครับ จากไม่ว่าจะเป็นปลอมตัวนะครับ ผมเคยได้รับโทรศัพท์ปลอมตัวเป็นศาลอาญานะครับ มาให้ผมไปรับรู้เลขคดี แล้วก็อ่านเลขบัตรประชาชนของผมถูกนะครับ ผมคิดว่าทุกคนประสบพบเจอเรื่องแก๊ง call center อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจึงเจอว่าเลขบัตรประชาชน ซึ่งสามารถ generate ได้นะครับ สามารถปลอมแปลงได้อยู่ในมือของแก๊ง call center มากมาย มีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่เราจะต้องแยกแยะออกมา แล้วก็ทำให้เห็นว่านั่นไม่ใช่เสียงของประชาชน
ก็ผมก็เต้อาชีวะนะครับ มาในนามราชภักดีวันนี้ มายืนยันให้พี่อ๋องเห็น ให้พี่เขาเห็นโดยตรงเลยว่า IO ที่พี่พูดเนี่ย มันมีตัวตน พวกเนี้ยทั้งหมดที่พี่มองว่าเขาคือ IO เนี่ย เขามีตัวตน เขาใช้เลขบัตรประชาชน และเขาใช้ชื่อเขาลง ทุกคนผมตั้งรับพี่อยู่ ผมบอกไว้เลยว่ากลุ่มเขามีกลุ่ม พวกกลุ่มต่างๆ ที่เราเรียกกันกลุ่มเนี่ย เรากำลังแบ่งซ้ายและแบ่งขวา ดังนั้นพี่ซึ่งเป็นรองประธานเนี่ย คือเป็นคนของประชาชนอย่างแท้จริง ผมอยากให้พี่วางตัวเป็นกลางเลย พี่ตรวจสอบออกมา ว่าแม่งผิดตรงไหน IO ใครเป็นคนทำ IO พี่ตรวจสอบมา ผมอยากเห็นเหมือนกัน ว่าฝั่งผมเหรอ IO หรือฝั่งใคร IO ดังนั้นไม่มีครับพี่ ไม่มีว่าฝั่งไหนฝั่งหนึ่งฝั่งสองฝั่งสามไม่มีแน่นอน มันก็คือราษฎรเหมือนกัน ผมก็เป็นราษฎร ผมก็เสียภาษี วันนี้ผมเสียภาษี ผมใช้สิทธิ์ของผม มาขอให้พี่ออกมาขอโทษประชาชน ที่พี่พูดว่าเขาคือ IO คนพวกเนี้ย หัวงอกหัวดำทั้งหลายเนี่ย มันคือ IO จริงไหม แม้ทั้งตัวผมลงวันสุดท้าย ผมเป็น IO ไหมพี่อ๋อง ไม่ใช่พี่ ดังนั้นพี่ต้องขอโทษผม ขอโทษไม่ใช่แค่ผม ต้องขอโทษประชาชน 80,000 กว่าคน แต่ถ้าพี่ตรวจสอบแล้วพวกผมแม่งผิดจริง มีการลงชื่อซ้ำ มีการทำให้เกิดเหตุที่พี่มองว่ามันคือ IO ระบบปั่นกระแส ของทางกองทัพหรือของทางใครก็แล้วแต่ พี่ลุยได้เต็มที่ครับ ผมเห็นด้วยกับพี่
แล้วผมนี่ครับจัดการด้วย
เดี๋ยวเรื่องอย่าเพิ่ง เรื่อง IO ผมขออย่างนี้ ถ้าพี่มั่นใจว่ามีระบบ IO จริง ผมฝากพี่เลย มันคือภัยของความมั่นคง พี่ต้องทลายมันทิ้งซะ ดังนั้นถ้าพี่ทำได้ ผมสนับสนุนพี่เต็มที่ แต่ถ้าพี่พูดโดยที่พี่ไม่คิดและพี่คิดว่าพวกผมคือฝ่ายขวา พวกพี่คือฝ่ายซ้าย มันก็ไม่มีทางบรรจบกันได้แน่นอน วันนี้ผมมาเนี่ยมายื่นกับพี่โดยตรง มาในกัลยาณมิตรที่ดี เป็นคนที่มีการศึกษาที่ดีด้วย ผมอยากจะบอกพี่ตรงๆว่าพวกผม เป็นคนไทยมี ID card 13 หลักชัดเจน ไม่ใช่ IO นะพี่ และอันนี้คือ influ ของทาง TikTok เขาก็จะ รวบรวมข้อมูลและเอาไปพูดกระจายข่าวให้พี่ได้ วันนี้ถ้าพี่ยืนยันว่าพวกผมยังคือ IO อีกไม่ต้องขอโทษผมก็ได้ ผมก็จะมี step 2 step 3ไป แต่ถ้าวันนี้พี่ยืนยันออกมาว่า ขอโทษประชาชนไปเลย ที่ผมพูดอย่างนั้น และเราจะมาตรวจสอบกันว่ามันมี IO จริงหรือไม่ อย่างเงี้ยผมว่ามันดูแมนกว่า และมันดูให้เกียรติประชาชนด้วยพี่ นะครับพี่ขอบคุณมากครับพี่
ครับเชิญ
พี่หรือไม่ คนที่มาลงทะเบียน 66,000 80,000 กว่าคนเนี่ยเป็น IO หรือไม่พี่คือตั้งคำถามไปถูกไหมครับ พวกผมมายืนยันวันนี้ผมอยากให้พี่บอกกับพี่น้องประชาชนไปเลยว่า ใน 80,000 พี่จะตรวจสอบก่อน หรือว่าพี่จะขอโทษในสิ่งที่พี่อาจจะพูดว่าพวกเราคือ IO
ในสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือผมไม่เคยบอกว่าพวกท่านเป็น IO นะครับ แต่จากการตรวจสอบของข้อมูลพบว่ามีกระบวนการบางอย่างทำให้เกิดการใช้งานที่ผิดปกติ ซึ่งสิ่งนั้นเรียกว่า information operation นะครับ ผมไม่เคยกล่าวหาท่านว่าเป็น IO นะครับ แล้วก็เรื่องนี้ผมตรวจสอบแน่ๆนะครับ เพียงแต่ว่าเราเองเนี่ยก็จะ พูดยังไงดีฮะ ก็คือว่า เรา balance ที่สุดระหว่างเสรีภาพในการแสดงออก และความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนทุกกลุ่ม นะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิด IO เนี่ยมันมีเรื่องของการใช้งบประมาณของรัฐ นะครับ เป็นการใช้งบประมาณของหน่วยใดหน่วยหนึ่ง ผมคิดว่าเดี๋ยวการอภิปรายงบประมาณวาระหนึ่งก็จะมีการตรวจสอบเรื่องนี้ได้อย่างแน่นอนนะครับ แต่ผมยืนยันครับ ผมขอโทษเรื่องของเว็บไซต์ไม่สมบูรณ์ แต่ผมไม่ขอโทษนะครับ เพราะผมไม่เคยกล่าวหาว่าท่านเป็น IO นะครับ
โอเคครับถ้าเกิดว่าท่านบอกว่าท่านไม่เคยพูดนะครับ
ไม่อะไรไม่อะไรไม่อะไร
เดี๋ยวแป๊บนึง นะครับ
ผมมีธุระ
ไม่อะไรไม่อะไร
เอาประธานรองครับ
งั้นเดี๋ยว เอาเป็นว่าเดี๋ยว ให้พี่เขาทำงานก็เดี๋ยว พี่ไปตรวจสอบหน่อย ว่ามัน IO จริง แล้วเอามาบอก หรือว่าอธิบายให้คนเขาดูหน่อย เพื่อความบริสุทธิ์ใจของตัวพี่เอง
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe YouTube Matichon TV ด้วยนะครับ